ขบวนการชาตินิยม คือการเคลื่อนไหวของประชาชนในประเทศอาณานิคมที่เกิดจากการได้รับอิทธิพลความคิดตะวันตกเรื่องเสรีภาพ ความเสมอภาค ภราดรภาพ และความไม่พอใจต่อการตกเป็นเมืองขึ้นของชาติตะวันตก เป็นการรวมพลังของชนชาติเพื่อสร้างเอกภาพ ปกป้องสิทธิของตนเอง และเรียกร้องเอกราชจากเจ้าอาณานิคมค่ะ
ขบวนการชาตินิยมมีจุดมุ่งหมายหลักในการส่งเสริมความเป็นเอกภาพและอำนาจของชาติหรือกลุ่มคนที่มีความรู้สึกของการเป็นชาติ โดยมุ่งหวังที่จะรักษาอธิปไตยหรือเอกราชทางการเมือง โดยมีหลายเป้าหมายที่เกี่ยวข้อง เช่น การสร้างอัตลักษณ์ของชาติ การปกป้องสิทธิและเสรีภาพของประชาชนจากอำนาจภายนอก การพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคม และการสร้างการรวมตัวที่มีความมั่นคงในระดับชาติ โดยทั่วไปขบวนการชาตินิยมจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ชาติหรือกลุ่มคนรู้สึกถึงการคุกคามจากภายนอก เช่น การล่าอาณานิคม การแทรกแซงจากประเทศอื่น หรือการสูญเสียอำนาจทางการเมือง และสามารถมุ่งหวังถึงการฟื้นฟูอำนาจรัฐหรือปกครองตนเอง เพื่อต่อต้านการถูกกดขี่และการสูญเสียทรัพยากรสำคัญ ในกระบวนการชาตินิยม การสร้างอัตลักษณ์ชาติถือเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อให้ประชาชนในชาติรู้สึกถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน มีการแบ่งปันคุณค่าและประเพณีที่เชื่อมโยงกัน รวมถึงการส่งเสริมการใช้ภาษาหรือสัญลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติ ขบวนการนี้มักจะต่อต้านอิทธิพลจากอำนาจภายนอกที่อาจคุกคามอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของชาติ นอกจากนี้ขบวนการชาตินิยมบางครั้งยังมีเป้าหมายในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมให้มีความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะในการจัดการทรัพยากรและการสร้างโอกาสในการแข่งขันระดับโลก โดยสรุป กระบวนการชาตินิยมมักจะมุ่งหวังเพื่อการปกป้องและพัฒนาชาติในหลายมิติ เช่น การรักษาอธิปไตย สร้างเอกลักษณ์ชาติที่เข้มแข็ง พัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และสร้างความเป็นเอกภาพในระดับชาติ ทั้งนี้กระบวนการชาตินิยมก็อาจมีผลกระทบทางสังคมและการเมืองที่ซับซ้อน บางครั้งสามารถนำไปสู่ความขัดแย้งทางชาติพันธุ์หรือการเมืองได้ หากมีการแยกแยะกลุ่มคนออกจากกันมากเกินไป
วิธีแรกคือการใช้กำลังอาวุธตัวอย่าง เช่น การก่อกบฏ การลุกฮือของประชาชน หรือการจัดตั้งกองโจรและกองทัพ เพื่อต่อสู้กับเจ้าอาณานิคมโดยตรง วิธีนี้นะคะเป็นการต่อสู้ที่ใช้ความรุนแรงและเสี่ยงมาก แต่ก็เป็นวิธีที่หลายประเทศจำเป็นต้องใช้ค่ะ วิธีที่สองคือการเคลื่อนไหวทางการเมืองและสังคม เช่น การตั้งพรรคการเมือง องค์กร หรือสมาคมต่างๆ เพื่อใช้เป็นเวทีในการเรียกร้องสิทธิ์ รวมถึงการประท้วง และการเดินขบวน วิธีที่สามคือการใช้สันติวิธี ซึ่งเป็นการต่อสู้โดยไม่ใช้ความรุนแรง ตัวอย่างที่เด่นชัดก็คือ มหาตมะคานธีของอินเดีย ที่นำแนวคิดอหิงสามาใช้ เช่น การไม่ร่วมการไม่ร่วมมือกับอังกฤษ การคว่ำบาตรสินค้า และการไม่จ่ายภาษี ซึ่งวิธีนี้แสดงให้เห็นว่าการต่อสู้โดยสันติวิธีก็สามารถประสบความสำเร็จได้เช่นกันค่ะ วิธีที่สี่คือการปลุกจิตสำนึก และสร้างเอกลักษณ์ชาติผ่านการศึกษาวรรณกรรม เพลงชาติ หรือแม้กระทั่งการฟื้นฟูวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อใช้ประชาเพื่อให้ประชาชนเกิดความรักชาติ ความสามัคคี และความรู้สึก เป็นเจ้าของแผ่นดินร่วมกัน และวิธีสุดท้ายคือการเจรจาและการทูต หลายประเทศนะคะเลือกใช้วิธีนี้ในการเจรจากับเจ้าอาณานิคมโดยตรง หรือว่าอาศัยแรงกดดันจากองค์กรระหว่างประเทศเพื่อได้รับการยอมรับในเอกราชและอธิปไตยของตน ดังนั้นจะเห็นได้ว่าขบวนการชาตินิยมนะคะมีวิธีการต่อสู้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการใช้กำลังอาวุธ การเคลื่อนไหวทางการเมือง การใช้สันติวิธี การสร้างจิตสำนึกทางวัฒนธรรม และการเจรจาทางการทูต แต่เป้าหมายสุดท้ายก็เหมือนกันนะคะ ก็คืออาการทำให้ชาติของตนหลุดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคม แล้วก็ได้รับเอกราชกลับคืนมาค่ะ